ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งการดูไพ่ของเราวันนี้ก็จะดูแบบ random เช่นเคยนะ การดูแบบ random คือเปิดมาเจอคลิปนี้ดูได้เลย ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ต้องย้ำกันทุกครั้งเช่นเคยเผื่อคุณที่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะว่าเราดูดวงกันแบบพลังงานรวมภาพรวมภาพกว้าง ไม่เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนบ้างก็เป็นไปได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ อย่านำเอาคำทำนายใด ๆ ในคลิปนี้คำพยากรณ์ใด ๆ ในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญโดยเด็ดขาด ให้รับชมรับฟังไว้เป็นแนวทางไว้เป็นกำลังใจได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มเท่านั้นนะครับ ตามเวลาประเทศไทย ผมอยู่ประเทศไทยนะ ติดต่อมาในเวลาทำการ ผมจะตอบให้ค่อนข้างเร็วตอบให้ตามคิวในแต่ละวันเลยนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อน ผมจะไม่ทักใครไปก่อนโดยเด็ดขาดนะครับ ท่านต้องติดต่อหาผมตามไลน์นี้เท่านั้นช่องทางนี้ช่องทางเดียวเท่านั้นไม่มีช่องทางอื่นนะครับ โอเคครับ ส่วนท่านที่เพิ่งมาใหม่เพิ่งเคยได้รับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกก็อยากจะขอเรียนเชิญให้มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ สิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 7-14 วันนี้นะครับ สิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 7-14 วันนี้ ก็คือสัปดาห์นี้หรือ 2 สัปดาห์นี้นั่นแหละนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนของไพ่ยิปซีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาเข้าเนื้อหากันเลยนะ คุณได้ไพ่5ถ้วย Five of Cups มีอดีตฝังใจใด ๆ หรือไม่อย่างไร The Hangman คุณรอคอยอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า รอคอยการกู้เงิน รอคอยลูกหนี้ รอคอยอะไรสักอย่าง5ดาบ Five of Swords ไพ่เลข5ไม่ดีนัก แต่ก็ไม่ได้แย่ เพราะไพ่อื่นๆ ดูแล้วดีนะครับ7ไม้เท้า Seven of Wands คุณยังมีเรี่ยวแรงมีพละกำลังในการต่อสู้อยู่ไม่ต้องกลัว แล้วก็อัศวินไม้เท้า Knight of Wands คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือถ้าจำเป็นนะ หรืออาจจะได้ตัวช่วยอื่นๆ แล้วก็ The High Priestess ใช้ความสามารถพิเศษของคุณให้เกิดประโยชน์นะครับ เด็กถือดาบเด็กดาบ Page of Swords แล้วก็3เหรียญ Three of Pentacles มีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มงานใหม่หรือนับหนึ่งใหม่ในบางเรื่อง ซึ่งจะนำความเจริญมาให้ในอนาคต แล้วก็ The Hermit ใครที่มาสายบุญสายทำสมาธิแบบนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก แล้วก็ 4เหรียญ Four of Pentacles ใครที่อยากเริ่มต้นเก็บเงินนะเก็บสะสมออมเงินเริ่มได้เลยนะเป็นช่วงเวลาที่ดีไม่ต้องรออีกต่อไปแล้วแล้วก็ The World สุดยอด The World มาหายห่วงสบายใจได้ อะไรที่ผิดหวังเสียใจหรือไม่ค่อยถูกใจอยู่มันจะคลี่คลายได้แล้วก็8ไม้เท้า Eight of Wands ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าไม่ไกลนี่เองนะครับ มาขยายความกันนะครับพลังงานวันนี้นะสิ่งดีๆเรื่องดีๆที่จะเกิดกับคุณภายใน7วันถึง14วันนี้โดยประมาณนะครับพลังงานอาจคลาดเคลื่อนทางเวลาได้ดูเป็นแนวทางพอนะ เริ่มต้นจากใบแรกแถวแรกมีแนวโน้มที่คุณจะกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างด้วยใจจดจ่อไม่ว่าจะเป็นการรอคอยการขอกู้เงินผ่านธนาคารหรือรอลูกหนี้มาชำระหนี้หรือแม้แต่การลงทุนลงแรงสิ่งใดๆไว้รอผลที่ควรจะได้รับแบบนี้บางคนเป็นนักลงทุนรอเก็งกำไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ยังไม่เห็นผลสักทีแบบนี้ บางท่านอาจจะใจตุ้มๆต่อมๆแล้วตอนนี้ว่าสิ่งที่รอคอยจะได้ผลดีดังหวังไหมเพราะบางท่านมีความผิดพลาดจากอดีตเป็นบทเรียนหรือ มีความฝังใจในอดีตความผิดพลาดในอดีตยังตามมาหลอกหลอนว่าเฮ้ย สิ่งที่เราทำไปอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ยังไม่แน่ใจยังลุ้นๆอยู่กลัวจะผิดพลาดเหมือนในอดีตอีกไม่ต้องกลัวนะครับอดีตก็คืออดีตปัจจุบันก็คือปัจจุบันมันคนละเวลากันคนละช่วงเวลากันที่แน่ๆปัจจุบันเนี้ยคุณเก่งขึ้นแล้วคุณมีประสบการณ์มากขึ้นโอกาสผิดพลาดมันก็น้อยลงแน่ๆเลยนะครับโอกาสผิดพลาดน้อยลงจริงๆถ้าคุณไม่ทำผิดซ้ำซากขออนุญาตนี่ไม่ได้ว่านะพูดให้เห็นภาพเฉยๆถ้าคุณไม่ทำผิดซ้ำซ้อนเรื่องเดิมๆไม่ทำผิดจุดเดิมๆเอาสิ่งที่เคยผิดพลาดมาเป็นประสบการณ์ในการแก้ไขคุณจะผ่านไปได้นะครับละทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่แล้วก็เดินหน้าทำในสิ่งที่ถูกที่ควรคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าแน่นอน ภายใน7วันถึง14วันนี้มีโอกาสที่คุณจะต้อง ต่อสู้หรือไฟท์กับบางอย่าง มากขึ้นกว่าปกติเรียกว่าอาจจะต้องลงทุนลงแรงมากกว่าปกติเพื่อปิดจ็อบหรือปิดงานใดๆหรือเร่งทำงานใดให้เสร็จตามกำหนดเวลาแบบนี้เป็นไปได้นะครับบางท่านมีงานที่รับเขามาทำแล้วก็ deadline เส้นตายใกล้เข้ามาแล้วเส้นเวลาใกล้เข้ามาต้องรีบปิด job ให้ได้อะไรแบบนี้มีโอกาสที่คุณจะทำสำเร็จแต่จะเหนื่อยมากหน่อยไม่ต้องกังวลคุณยังมีแรงอยู่นะ และที่สำคัญคือมีโอกาสที่จะได้ผู้ช่วยที่ดีมีโอกาสที่จะได้คนมาช่วยหรือถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือโดยตรงก็จะเรียกว่าได้รับการช่วยเหลือโดยอ้อมได้รับเป็นกำลังใจได้รับเป็นเงินทุนเล็กๆน้อยๆหรือได้รับความรู้ใหม่การช่วยเหลือใดๆการ support ใดๆจากคนรอบข้างจะมากขึ้นคนรอบข้างที่ไม่เคยเหลียวแลคุณเขาอาจจะเริ่มเห็นคุณค่าของคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่แบบนี้แล้วก็จากที่เฉยเมยหรือมองผ่านๆเขาอาจจะเริ่มหันมา support คุณเพราะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ดีมีความสามารถน่าสนใจน่า support คนหนึ่งแบบนี้นะครับส่วนท่านที่ไม่ได้มีใครมา support ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไป คุณมีความสามารถเฉพาะตัวคุณมีความสามารถพิเศษคุณมีทักษะส่วนตัวทบทวนตัวเองดีๆว่าคุณเก่งด้านไหนมีความสามารถอะไรงัดเอาออกมาใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาทันเวลาทันท่วงทีแบบนี้ช่วงเวลาสัปดาห์นี้2สัปดาห์นี้7วันถึง14วันนี้มีโอกาสที่หลายท่านจะเริ่มค้นพบตัวเองหรือทบทวนตัวเองด้วยว่าคุณมีดีอะไรเอ๊ะฉันมีดีอะไรเรามีดีอะไรงัดออกมาซิเอาความสามารถออกมาทำให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองแบบนี้ซิไม่ว่าจะเอาไปพัฒนางานเสริมงานหลักงานรองอะไรได้หมดแม้แต่การสร้างอาชีพใหม่สร้างงานใหม่ๆนะครับบางท่านมีโอกาสนับหนึ่งใหม่ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดีสัปดาห์2สัปดาห์นี้มีโอกาสริเริ่มสิ่งใหม่ๆก่อร่างสร้างงานใหม่ๆขึ้นมาได้โดยที่คุณจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการสร้างสิ่งใหม่ๆดังกล่าวโดยใช้ความสามารถของตัวคุณเองเป็นหลักและมีแนวโน้มที่คนอื่นจะเห็นความสามารถของคุณดังกล่าวและมีโอกาสมาขอร่วมงานหรือมาร่วมเรียกว่ามาร่วมกิจการมาขอร่วมหุ้นหรือมาพูดคุย ลองทำงานร่วมกันดูไหมอย่างนี้อย่างงู้นค้าขายร่วมกันไหมอะไรแบบนี้มีโอกาสนะครับสิ่งดีๆมีโอกาสเกิดขึ้น ส่วนท่านที่ชื่นชอบในการมาเป็นสายบุญเป็นสายทำสมาธิวิปัสสนาอะไรแบบนี้อยู่กับตัวเองฝึกจิตฝึกใจช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีของการสงบใจเพราะว่าสิ่งรบกวนต่างๆดูจะน้อยลงแบบเหลือเชื่ออยู่ดีๆสิ่งรบกวนรอบข้างก็น้อยลงเองโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรถ้าช่วงนี้คุณยังรู้สึกว่าคุณไม่สามารถพัฒนาการงานพัฒนาการเงินได้เอาเวลามาสงบจิตสงบใจฝึกสมาธิทำสมาธิภาวนาถือศีลภาวนาอะไรก็ได้ตามความเชื่อแล้วแต่นะไม่เกี่ยงเลยว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบใดอยู่ก็แล้วแต่ทำตามความเชื่อทำตามศรัทธาที่สำคัญคือการสงบจิตสงบใจแล้วทุกอย่างมันจะทยอยดีขึ้นไปเองคนเราบางทีช่วงว้าวุ่นใจคิดอะไรก็ไม่ออกแต่พอสงบจิตสงบใจได้ความคิดอ่านดีๆนะไอเดียดีๆมันปิ๊งออกมามันแวบออกมาได้ลองสงบจิตสงบใจดูสำหรับบางท่านที่มีความว้าวุ่นใจหรือแม้แต่ไม่ได้ว้าวุ่นใจอะไรหรอกแต่มีเวลาว่างค่อนข้างเยอะสามารถใช้เวลานี้ในการฝึกปฏิบัติฝึกจิตฝึกใจตัวเองได้เช่นกันนะครับ ส่วนท่านที่คาดหวังถึงเรื่องการเงินการเก็บออมเงินสามารถเริ่มทำได้ในช่วงนี้เช่นเดียวกัน7วันถึง14วันนี้สัปดาห์2สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนับหนึ่งใหม่สำหรับบางท่านนะบางท่านที่เคยอยากจะเก็บออมเงินมาแล้วก็พยายามทำมาโดยตลอดไม่สำเร็จ ต้องควักจ่ายนู่นจ่ายนี่เงินรั่วไหลรับมือซ้ายจ่ายมือขวาช่วงเวลา 7-14 วันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีในการนับหนึ่งใหม่ตั้งต้นใหม่ในการเก็บออมเงินท่านที่เงินรั่วไหลมาโดยตลอดจะมีแนวโน้มในการที่จะเริ่มเก็บรักษาทรัพย์สมบัติได้เก็บรักษาเงินได้บางท่านมีลูกหนี้ลูกหนี้อาจจะนำเงินมาคืนได้บางส่วนในบางท่านนะครับประมาณนี้นะ The World มาการันตีว่าคำทำนายทั้งหมดนี้ที่เราดูกันมานี้สอดคล้องกันและมีโอกาสเกิดขึ้นจริงหาก คุณมีบุญวาสนาที่ส่งผลดีทำดีมาโดยตลอดคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จณช่วงเวลานี้ส่วนท่านที่ยังไม่เห็นผลทันตาเห็นภายในเวลา 7-14 วันดังกล่าวมีโอกาสที่คำทำนายนี้จะคลาดเคลื่อนทางเวลาไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องตกใจคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุคุณจะมาย้อนดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเมื่อคุณสบายใจสิ่งดีๆจะตามมาเอง The World นี่มีคุณค่ามีความหมาย ไม่น้อยหน้า The Sun ท่านที่ดูไพ่เป็นประจำย่อมรู้ดีว่า The World และ The Sun เป็นไพ่ที่ดี The World ออกมานี่เป็นไพ่ที่ดีที่สุดอีกใบหนึ่งของสำรับไพ่ยิปซีตามความหมายตามตำราสากล The World คือความสำเร็จ complete การปิดจบปิดจ็อบการประสบความสำเร็จเฉลิมฉลองยินดีแทบทุกอย่างจะเกิดขึ้นตามพลังงานตามดวงนี้นะครับ 8 ไม้เท้า confirm การันตีอีกชั้นหนึ่งว่าตอนนี้ดวงคุณกำลังก้าวหน้าพุ่งทะยานไปข้างหน้าตามภาพเลยนะครับ 8 ไม้เท้าไพ่ยิปซีเป็นการสื่อสารตรงไปตรงมาตามภาพนะ 8 ไม้เท้าการพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง สิ่งใดๆที่คุณกำลังทำกำลังคิดจะทำหรือแม้แต่ริเริ่มจะทำมีโอกาสก้าวหน้าได้เป็นอย่างดีประมาณนี้ขอให้เชื่อมั่นในตนเองและเชื่อมั่นในความดวงดีศรัทธาในสิ่งที่นับถืออยู่ตอนนี้นะครับแล้วทุกอย่างจะดีเองเดี๋ยวมาดูใบสรุปใบสุดท้ายส่งท้ายของคลิปวันนี้กันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับขอ1ใบเพิ่มเติมมาขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ6ดาบ Six of Swords ไม่ต้องกลัวดาบไม่ต้องกลัว6ดาบ6ดาบเป็นตัวแทนของความเจริญก้าวหน้าการเดินทางไกลก็ได้ถ้าท่านที่มีอยากขยายกิจการไปต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศทำได้อยากเดินทางไกลเพื่อติดต่องานทำได้อยากเดินทางท่องเที่ยวก็ทำได้หรือแม้แต่ไม่ได้เดินทางไปไหนนั่งอยู่กับบ้านนั่งอยู่กับออฟฟิศแล้วเผยแพร่งานให้กว้างออกไปสู่ระดับโลกด้วยเทคโนโลยีทันสมัยก็ทำได้เช่นกัน6ดาบมาก็คือความก้าวหน้าความคืบหน้าทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลจริงๆหรือเป็นการเติบโตมีชื่อเสียงก็ได้เช่นกันคุณไม่ต้องกลัว6ดาบ6ดาบมาดีเรียกว่าชื่อเสียงของคุณความสามารถของคุณจะถูกกล่าวขานออกไปในวงกว้างมากขึ้นประมาณนี้นะครับขอให้สบายใจได้เลยโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้นะขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านและขอบพระคุณทุกการติดตามและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ